ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินสีขาวนะคะ ทางเดินสีขาวเพื่อที่จะข้ามเป็นสะพานนะคะ ตรงนี้ก็จะมีดอกบัวสีขาว ดอกใหญ่เลยนะคะ สีขาวสวยงามมากเลยนะคะ สวยงามมากเลย อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะคะ ค่ะตอนนี้แอดมินก็จะเดินข้ามมาอีกสะพานนะคะ ก็จะมีสะพานทั้งหมด2ที่ด้วยกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกบัวสีม่วงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหนวดฤาษีนะคะ หนวดฤาษียาวมากเลยนะคะ